โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนคำพ่อสอนคำพ่อสอนคำพ่อสอน ลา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 
เทิดทูนในหลวงรัชกาลที่ 9 จนสืบเนื่องต่อมาถึงรัชกาลที่ 10 นะคะที่พระองค์ท่านได้รักษาสืบสานต่อยอด ซึ่งในหลักการของโรงเรียนคำพ่อสอน หลักการอีกสำคัญตัวหนึ่งก็คือให้ครูรักเด็ก และให้เด็กรักครู ซึ่งในหลักการนี้เชื่อมั่นว่ามันเป็นสารตั้งต้นที่ว่าเหมือนกับที่พูดว่าเป็นพลังแห่งความนุ่มนวลที่สามารถที่จะสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จากจุดเล็กๆ จากในหัวใจของเราอะค่ะ ซึ่งถ้าการปฏิรูปอะไรทั้งหมดที่เราดำเนินการมา ถ้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงจากตัวครูได้ ไม่สามารถไปส่งต่อให้กับเด็กได้ มันก็ไม่ประสบความสำเร็จเลย ไม่ว่าจะปฏิรูปมากี่ครั้งกี่ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นว่าในโครงการโรงเรียนคำพ่อสอนในหลักการของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งพระองค์ท่าน มีพระวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลนะคะ ที่เล็งเห็นว่าถ้าเกิดจากความรักที่มาอยู่ด้วยกันเหมือนโรงเรียนก็เป็นบ้านหลังที่สองของเด็ก ถ้าเด็กมาอยู่แล้วเด็กมีความสุข เด็กมีความอบอุ่น มีความรัก มีความไว้วางใจ ในตัวครูที่ดูแลเขาอะค่ะ และเด็กได้รับความรัก ทุกคนเสมอกัน เพราะฉะนั้นในการที่จะทำกิจกรรมเมื่อเด็กมีความรักต่อครู ครูมีความรักต่อเด็ก เขาก็ยินดีที่จะทำในสิ่งกิจกรรมปฏิรูปการเรียนรู้ Active Learning หรือกิจกรรมอะไรต่างๆ ได้เต็มที่แล้วก็สามารถที่จะยกระดับ ไม่ใช่เฉพาะว่าวิชาที่เด็กเรียน แต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรในหลาย ๆ อย่างส่งผลไปถึงครอบครัวถึงชุมชนด้วยนะคะ ก็เชื่อมั่นว่าแนวทางของการให้ครูรักเด็กและให้เด็กรักครู ก็เป็นหลักการที่สำคัญที่สุดตามที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้มีกระแสพระราชดำรัสไว้นะคะ
พัฒนา ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ปฏิรูปการศึกษา
ไม่ว่าเอากิจกรรมอะไรลงมา ถ้าครูไม่มีความรักต่อเด็กสอนเป็นหน้าที่ไม่ได้มีจิตวิญญาณ มันก็จะไม่ประสบความสำเร็จ มันไม่ได้มาจากความตั้งใจจริงของครูที่อยากจะ ดูแลลูกๆนักเรียนให้เขาได้ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าหลักการนี้ตอบโจทย์ของการที่จะเราร่วมกันปฏิรูปการศึกษาตั้งแต่ฐานรากเริ่มที่หน้างานที่สำคัญสุดก็คือคุณครู ซึ่งจะเป็นกำลังเป็นแม่ทัพที่สำคัญที่จะช่วยในการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปการศึกษา โดยการส่งต่อความรักพลังบริสุทธิ์จากคุณครูให้กับเด็กๆ เพื่อให้เขาได้เป็นคนดีเป็นคนเก่งและก็มีความสุข ที่เราต้องการค่ะ
ลองสิ
โรงเรียนคำพ่อสอนโรง เรียนบ้านท่าส้ม
ชื่นชมสวัสดี
สพ ป.ตรังเขต2
ให้ครูรักเด็กให้เด็กรักครู ให้มีน้ำใจต่อเพื่อน
มิให้แข่งขันกันแต่ให้แข่งกับตัวเอง
ช่วยสอนเพื่อนที่เรียนช้ากว่า
เห็นคุณค่าของความสามัคคี เย้ เย้
ใช้ความรักเปลี่ยนแปลงพัฒนา ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ปฏิรูปการศึกษา เริ่มที่ครูลงมือทำ เริ่มที่ห้องเรียน เริ่มที่ครูลงมือทำ เริ่มที่ห้องเรียน